คุณปอ คุณเรียนจบปริญญาตรี เอก marketing แล้วยังเคยทำงานให้กับบริษัท A&มดหรอคะ
ใช่ค่ะ ฉันมี experiences และฉัน all ready to work with your company ค่ะ
ดีเลยนะคะ ที่คุณทำ marketing เป็น งานของเราจะได้มีคนเข้าเยอะๆ ส่วนพวกคุณสองคนเรียนจบอะไรมา แล้วเคยทำงานอะไรมาบ้างคะ
ฉันเรียนจบม.6 ค่ะ เคยเป็นพนักงานทั่วไป แต่ถ้าคุณอยากให้ฉันทำอะไร ฉันทำได้หมดเลยนะคะ
ส่วนฉันเรียนจบป.6 มาค่ะ เคยทำงานเป็นคนรับใช้มาก่อนค่ะ
ฮะ คนรับใช้เหรอ ยังกล้ามาสมัครงานนี้อีก ไม่รู้เหรอว่างานเนี่ยเขาต้องการคนที่มีประสบการณ์ แต่ถ้าพวกเธอสองคนอยากทำงานที่นี่แล้วก็ ฉันคงต้องคิดค่าแรงต่างกันหน่อยนะ